โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ฮะ สดชื่นเลยฮะดูฮะ บรรยากาศริมคลอง บน บนสะพานชมวิวแฟลตสวยๆที่น้าเล็กอยู่ เนี่ย แล้วก็ คลองธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะวิวสวยงาม กับ อากาศเย็นๆสบายๆยี่สิบห้าองศา
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับบรรยากาศสบายๆกับน้าเล็กวันนี้ วิวสวยๆกับธรรมชาติ อยู่ บน สะพานฮะนะชมวิวสวยๆ คลองเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ อากาศก็เย็นสบายฮะ ยี่สิบห้าองศาลมพัดเอื่อยๆเย็นๆนะ จิบกาแฟยังมีความสุขกับน้าเล็กฮะ เนี่ยมองไปทางไหนมันก็ สบายตานะนี่ พระอาทิตย์ยามเช้ากำลังเริ่มที่จะนะโผล่ขึ้นมาแล้วนะ สีทองผ่องอำไพว่างั้นฮะ นะมีความสุขกันฮะนะ จิบกาแฟกัน สบายๆแบบนี้ นะธรรมชาติในคลอง สวยงามมากๆ นี่แหละฮะ ความสุขของเราหาได้ง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่ต้องไป หาอะไรที่มันยุ่งยากนะอยู่แบบนี้สบายๆเช้ามาก็ได้จิบกาแฟ ได้คุยได้โม้นะได้ชมธรรมชาติสวยๆ แล้วฟังเสียงธรรมชาตินะ ฟังเสียงนกร้อง ได้ จิบกาแฟยังมีความสุข คือ คนเรานะบางครั้งมันไม่ต้องการอะไรมากมายหรอก มันแค่นี้ก็พอละ แล้วก็เตรียมตัวเริ่มงานวันใหม่นะสบายๆกัน เช้านี้ก็นี่แหละบรรยากาศสบายๆ ที่ คลองหลังแฟลตนะ ชมธรรมชาติสวยงาม ดู รอบทิศเลยสามร้อยหกสิบองศา นี่แหละ เขาความสุขอยู่รอบตัวเรา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ